โอ้ เก่งมาก ขออีกรอบนึง กลับ เออกลับมาให้ไว้กลับมาให้มาม่าดูหน่อยค่ะ เอามา ดูสิตาตายายายหลานชายว่ายน้ำไม่ใส่ห่วงยางแล้ว เฮ้ย ดูสิ ดูสิ เก่งแล้วเนี่ย
วันนี้อยู่กับ Butter มาม่า ป๊าป๊า ป๊าป๊า พี่
อ่านะ Butter จะมาทำอะไรวันนี้ Butter จะมาว่ายน้ำโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปจัดการเลยลุย
ด้วยแล้วก็มารีวิวด้วย
เอารีวิวด้วยโอเคเอาเราค่อยไป
อ่ะไปค่ะลุยเลยค่ะ อืม
ว่ายบ่อยาวสิลูกเรารีวิวเราต้องว่าย
อ๋อ
นี่
ยาวๆ
ครับ ระยายของเรา
เออแต่อย่างของเรา
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
นี่เอง
เดี๋ยวก็หัวทิ่มโชว์กล้องหรอก
มามามารีวิวดิ ใครว่ายน้ำเป็นแล้วเร็ว
ไปรีวิวตรงโน้นเพิ่งว่ายน้ำเป็นว่ายไปทางโน้นครับ
คนนี้คนนี้ สองคนเลยครับ
โอเค
อ่า
นี่
ถ่ายกล้องไปใกล้ๆไม่ได้ยิน มารีวิวเลย แนะนำหน่อยสระว่ายน้ำเป็นยังไง
แต่ว่า ใหญ่มาก
มา
เอาว่ายว่ายว่ายไปให้ท่านผู้ชมดูว่ายไปเลย เอาว่ายไป
ท่านผู้ชมว่ายน้ำไปนะ
เอาว่ายไปถึงก่อนแล้วค่อยไปพูดหน้ากล้อง
คุณผู้ชมบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น
เอากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ก็ไล่กดแชร์
เดี๋ยวจมน้ำตาย มัวมัวแต่พูดมากว่ายน้ำก็เพิ่งจะเป็น
ยังไม่นะยังไม่จบเลย
อ่าโอเคอ่ายังไม่ต่อยังไม่ต่อโอเค
อ๋ออ๋อ
ต่อที่ลูกเอ้า
กระโดดน้ำใหม่
อือ
Butter เร็ว Butter รีวิวใหม่ดีกว่า
ว่ายน้ำก็เพิ่งว่ายเป็น เอาใหญ่เลย เอาไปจบก่อน จบคลิปนี้แล้วบอกพี่เขาว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Butter ด้วยนะคะบอกสิ
อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามแล้วกด ให้ได้ด้วยครับแล้วเราคลิปนี้ขอตัว บ๊ายบาย
สวัสดีครับลูกบ๊ายบายทางนู้นสิ เฮ้ยมันเจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันทำไม่ยากไม่ยากเลยไม่ง่ายทำไม่ได้เราทำไม่ได้ ทำได้ปะ
รู้กดสองน้องก็น้องก็ทำเลย
ทำไงวะ
ก็แค่ปล่อยตัวตามน้องไม่นานแล้วก็ลอย
เก่งจังเลยลูก
ดีๆดิเลยดีๆเอายังไง เออเจ๋งว่ะ
เอ้ย ลูกชายของหมาเก่งที่สุดเลยลูก
กระดาเว้ย
พี่พี่โอทำรูปเหมือนปลาดาวอ่ะมันลอย
เก่งจริงๆเลย